มาดูช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับเรียกว่าแนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CHG นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อพร้อมขึ้นใหม่นะครับให้แนวรับที่3บาท70สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่3บาท62สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่3บาท88สตางค์นะครับผ่านไปได้เจอกันนะครับต้านหน้าที่3บาท96สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ CHG ปิดที่3บาท74สตางค์ลดลง2สตางค์คิดเป็น 0.53% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ในคุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CKP นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับให้แนวรับที่5บาท30สตางค์แนวรับไปที่5บาท15สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่5บาท65สตางค์แนวต้านไปที่5บาท85สตางค์สำหรับวันนี้ราคาหุ้นของ CKP ปิดที่5บาท45สตางค์เพิ่มขึ้น25สตางค์คิดเป็น 4.81% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม